สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับเอาละครับผีเสื้อฟิล์มนะครับก็จะบอกคอนเทนต์กับ เอฟ ซี นะครับว่าเออผมเนี่ยทำคอนเทนต์ตามลิเกนะครับ จะพูดถึงลิเกเนี่ย ถ้าถ้าขาดเธอคนนี้เนี่ย ไม่ได้เลยนั่นก็คือน้องนุ่นเนตรชนกนะครับผมนางเอกลิเก นะครับ ก็นะฮะ แมงกะบี้ก็จะตามไปถ่ายนะครับที่รับเชิญนะครับแล้วก็ อ่าถ้าเกิดเป็นคณะประจำ ของของพ่อน้องนุ่นก็คือศรรักเพชรวิเชียรนะครับ ก็คือผมก็ต้องดู จริงๆมันก็ห่างไกลกันเยอะนะทุกคนนะ เออคณะพ่ออยู่โคราชแต่คณะอื่นเขาก็รับงานที่อื่นใช่ไหม ต้องรอดูจังหวะนะครับนะครับ เอฟ ซี ก็รอชมนะครับ เอาละครับ ก็นะครับ ประมาณ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะทุกคนนะ เพราะว่าผมก็รอเงินออกมา <laughs> ก็ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วนะประมาณสักสามอาทิตย์ ประมาณสามอาทิตย์ละเพราะว่า อย่างว่าเนาะคือ การที่เราจะเดินทางมันก็ต้องมีต้นทุน นะครับทุกคน ต้นทุนน่ะเป็นหลักเลยนะนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ เราก็ต้องมีปัจจัย การเดินทางต้องเสียอะไรบ้างแน่นอนครับหนึ่ง เติมน้ำมันแล้วก็เงินคอยบำรุงรักษารถมอเตอร์ไซค์ นะครับอาจจะมียางรั่วอาจจะมีเปลี่ยนโซ่สเตอร์ นะครับอาจจะอันนี้คือเงินซ่อมบำรุงที่ต้องต้องเตรียมไว้นะครับ หลักๆคือน้ำมัน รถกินน้ำมันครับอ่าต่อไปก็ ค่าโรงแรมรีสอร์ทไม่เท่ากัน ถูกบ้างแพงบ้างนะครับ แต่ขั้นต่ำมันก็จะอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบอันนี้คือถูกสุดแล้วนะ ถ้าแพงก็ห้าร้อย หกร้อยขึ้นนะครับนี่คือแพง นะครับก็แล้วแต่ว่า เขตบริเวณนั้นที่เราไปเนี่ยมันเป็นเมืองหรือว่ามันอยู่แบบชนบทอะไรประมาณเนี้ย นะครับ แต่ตามประสบการณ์ที่ผมเคยตามหมอลำอ่ะ ก็ อยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบแล้วก็สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ มันอยู่ประมาณนี้ครับห้าร้อยมันก็มีแต่ว่า ถ้าถ้าเราเจอโรงแรมที่ถูกกว่าเราก็จะเลือกที่มันถูกกว่า นะครับ อ่ะ ข้อต่อไปก็คือข้อสามนี่คือสำคัญครับเรื่องการกินนะ มีเติมน้ำมันมีค่าที่พักก็ต้องมีการซื้อกิน นะครับเนี่ยสามสิ่งนี้แหละทุกคนที่ที่ต้องที่ต้องแบบ ใช้เนาะนะครับ คือผมไม่มีรถยนต์นะครับคือหน้าฝนด้วยลำบากเหมือนกันนะ เอฟ ซี นะ นะครับผมก็ไม่รู้จะยังไงต่อเลยเนี่ยนะครับก็มันก็ต้องไปอ่ะนะฮะ ก็ต้องลุ้นเอาว่าวันที่เราไปถ่ายฝนตกไหม แต่ผมก็ต้องเตรียมร่มนะ นะครับ ถ้ารู้ว่าเราไปงานไหนแล้วฝนมันเริ่มลงเม็ดเนี่ย ต้องเตรียมร่มไปเพราะว่าเรามีกล้อง เราถือกล้องถ่ายเนี่ย มือถือกับ ฝนเนี่ยกับน้ำไม่ถูกกันนะ นะครับ เออ ก็ ก็ต้องลุยนะ เอฟ ซี เนาะนะครับ ดีแล้วครับที่ที่ฝนมันตกครับไม่งั้นนะมันร้อนมากเลยนะ ร้อนก็แบบโหทำอะไรก็อยู่ยากอีกเนาะทุกคนเนาะ นะครับผมผมก็เลือกฝนนะ นะครับถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าเราเจอสภาวะโลกเดือดเนี่ยผมขอเป็นหน้าฝนดีกว่า ฝนตกก็โอเคไม่เป็นไรลำบากนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกดีกว่าร้อน นะครับ ก็ ผมก็จะตามนะครับตามไปถ่ายนะครับก็ถ่ายนุ่นนะครับหลักๆเลยนะ นุ่นเนตรชนกนะครับ แล้วก็ดูตารางงานของนุ่นเนตรชนกว่า รับงานที่ไหนบ้าง งานที่เราพอจะไปได้นะ บางทีมันอยู่ห่างไกลกันมากเลยโอ้โหคนละภาคกันเลยเนี่ยมันก็ อาจจะไปไม่ได้ นะครับถ้าอย่างกรุงเทพเนี่ยนะครับ แมงกะบี้ก็จะต้องขึ้นรถทัวร์ นะครับก็คือเอารถมอเตอร์ไซค์ไปฝากที่บขสใช่ไหม นอกนั้นเราก็ตีตั๋วรถทัวร์ไป นะครับเพราะว่าเราไม่สะดวกนะครับกรุงเทพในเมืองรถมันเยอะแล้วก็ อู้หลายอย่างนะครับผมไม่สะดวกเลยแล้วก็ ผมขี่มอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพไม่ไม่ค่อยสะดวกครับเพราะว่าทางมันใหญ่มันหลายเลน นะครับ อืม แล้วก็นะครับ ก็คือผมก็บอกไปแล้วว่าผมก็ อะไรที่เกี่ยวข้องกับนุ่นนะครับ ก็คือนุ่น เล่นอยู่คณะศรรักเพชรวิเชียรของพ่อ ก็จะตามไปถ่ายศรรักเพชรวิเชียร นะครับต่อไป นุ่นไปรับเชิญที่รุ่งฟ้ากฤษดาบารมีแมงกะบี้ก็ตามไปถ่าย รุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับแล้วก็ คืออ่าถึงถึงแม้ว่านุ่นจะยังไม่ได้รับเชิญของสองเทพบุตรสุดที่รักของนีโน่นะครับแต่ผมก็จะไปถ่าย เพราะว่านีโน่ก็คือผมบอกเลยว่าเออพระเอกจริงๆอ่ะ นีโน่คือพูดถึงนุ่นดีมาก นะครับให้กำลังใจ พูด คือในในหลายๆสิ่งที่แบบว่าตรงตรงกันอ่ะ แต่ถ้าคนไม่ชอบนุ่นอ่ะถ้าเขาฟังโน่พูดเขาก็จะไม่ชอบ แต่คือเราน่ะเราคือ เอฟ ซี เราคือ อ่ากลุ่มคนที่รักน้องนุ่นนะเนาะนะครับเราก็จะชอบคำพูดของโน่ นะครับเพราะฉะนั้นใครไม่ชอบก็ปล่อยไป นะครับเดี๋ยวผมก็จะดูตารางนะครับว่าสองเทพบุตรสุดที่รักเล่นลิเกเป็นยังไงเพราะว่าก็ไม่เคยไปถ่ายนะครั้งแรกเหมือนกันนะ นะครับครั้งแรกเหมือนกันก็ ก็ตื่นเต้นดีนะนะครับไม่เคย เอ่อต้องบอกเลยว่าในชีวิตไม่เคยถ่ายลิเกมาก่อนนะแต่ว่าคือวงแรกที่ไปก็คือศรรามน้ำเพชรนั่นแหละคือวงเก่าที่นุ่นอยู่ เพราะว่านุ่นดังจากศรรามใช่ไหม นะครับกระแสนุ่นดำดงมาก็เลยต้องไปถ่ายศรรามน้ำเพชรแต่ว่าตอนนี้นุ่นออกแล้ว เราก็ต้องตามไป ปัจจุบันของนุ่น ถ้านุ่นอยู่กับศรรักเพชรวิเชียรก็ตามไปถ่ายที่นั่น นะครับแล้วก็รับเชิญที่ไหนก็จะตามไปถ่าย ให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน นะครับนะ คือนุ่นก็รับงาน เดินสายทั้งลิเกทั้งนักร้องทั้งพรีเซนเตอร์อะไรก็ว่าไปเนาะ ส่วนผมผมก็เป็นยูทูบเบอร์เป็นช่องสื่อข่าวด้วย นะครับผมก็ถ่ายคลิปได้ยอดวิวก็พอได้เงินเดือนของเรามานะครับ ยอดดูของ เอฟ ซี ที่ดูให้ก็คือเป็นผลตอบแทนให้กับเจ้าของช่อง นะเจ้าของเจ้าของช่องอย่างผมก็จะได้เงินค่าตอบแทน ก็คือแต่ละช่องก็ได้ไม่เท่ากันครับถ้าช่องเล็กๆนะ นะครับอย่างตระกูลแมงผีเสื้อแล้วก็แมงกะพรุนเนี่ยอันนี้น้อยครับ <laughs> น้อยไม่ได้เยอะหรอก อย่างน้อยได้เดือนละร้อยเหรียญก็ยังดีนะช่องเล็กอ่ะเออแต่ช่อง หลักของของแมงกะบี้ก็โอเคหน่อยนะครับ อืม ก็สู้ๆไปนะ เอฟ ซี เนาะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับบอกเลยก็คืออีกไม่กี่วันนะครับ ผมอยู่บ้านผมก็ถ่ายทำคลิปที่บ้านก็แก๊กก็แก๊กไป นะครับ ทำคลิป short นะก็คือปัจจุบันนี้คือ ทุกวันเนี่ยจะจะต้องมีคลิป short คลิปสั้น นะครับคลิปที่ไม่เกิน หนึ่งนาทีเนี่ยให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมก็หามาหามาก็หาจากไหนครับ TikTok ครับ เออนะก็ TikTok มันเป็นกระแสที่เร็วเนาะนะครับเราก็ต้องหามานะครับอะไรที่เกี่ยวกับนุ่นนะครับล่าสุดอัปเดตข่าวนุ่นเป็นยังไง เอฟ ซี จะได้แบบทันเหตุการณ์เนาะ นะครับว่าเออล่าสุดนุ่นทำอะไรอยู่อย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับนุ่นก็ อ่าอยู่กับน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหม นะครับแต่คราวนี้ ยังไม่ได้แสดง <laughs> นะครับฝนมันตก ก็รอรอก่อนนะครับ ต้องรอก่อน ก็ รอทาง คณะหมอลำสาวน้อยเนี่ยเขาแจ้งมานะครับ อ่ะนะครับใครจะตามแมงไปด้วยครับนะ นะครับผมเชื่อว่า เอฟ ซี น้องนุ่นยังไงก็ตามแมงมาอยู่แล้วนะครับนะตามมาไม่ว่าแมงจะไปถ่ายนุ่นหรือไปถ่าย เอ่อนีโน่ นะครับ บูแน็กกี้นะครับเทพบุตรสุธิรักษ์นะฮะสองเทพบุตรสุธิรักษ์นะครับหรือเรียกสุธิรักษ์ก็ได้นะครับนั่นแหละ นะครับตามมานะ เอฟ ซี นะตามมานะครับ คือผมก็อยากจะไปถ่ายตรงหน้างานเนาะแต่ว่าคราวนี้การถ่ายลิเกมันก็ยากเหมือนกันนะ จากประสบการณ์ถ่ายลิเกกับหมอลำเนี่ยต่างกันมาก ถ่ายลิเกเขามีคนนั่งดูไงถ้าเราไปยืนถ่ายอย่างนี้ไม่ได้ นะครับเราเราเราต้องหาที่นั่งหรือไม่ก็ต้องต้องมีที่อ่ะ นะครับ คือถ้าถ้าเราถ้าเราเป็นตากล้องเนี่ยเราต้องเลือกที่นั่งแบบหน้าหน้าเวทีครับ อืม นั่นแหละครับแต่หมอลำเนี่ยเรายืนถ่ายได้เพราะว่าเวทีมันสูง เวทีสูงนะครับเราไปยืนถ่าย ขอบขอบหน้าเวทีก็ไม่ไม่ได้บังคน นะครับแต่คราวนี้ลิเกเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเลยครับ <laughs> ใกล้ๆเลยแล้วเวทีมันต่ำครับ ยืนก็บังละนะครับนี่แหละครับมันคืออุปสรรค ในการถ่ายนะฮะบางทีผมอยู่ไกลเนี่ยผมต้องซูมเอานะ ต้องซูมเอาแต่ว่ามือถือก็ต้องใช้รุ่นดีๆครับ วันนั้นที่ผมไปเนี่ยผม เอามือจับแล้วซูมอย่างเงี้ย มือจับสั้นใช่ไหมคราวนี้กล้องมันสั่นครับ คืออ่ามือเราอ่ะมันไม่เที่ยงนะ นะครับ จับอย่างนี้มันไม่เหมือนขาตั้งกล้องเนี่ย อย่างเงี้ย แบบนี้ผมใช้ขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องมันมันกลางปุ๊บ มันก็จะเที่ยง แต่คราวนี้ ก็ต้องดูสถานการณ์อีกอะ เอฟ ซี นะครับ เพราะว่าไปถ่ายจริงอะมันเอ่อเราจะไปยืนกลางอย่างนี้ไม่ได้ครับ คนนั่งเต็มเลย นะฮะ ก็ เอาไปได้ครับ แต่จะต้องหดขา ก็คือเราเรานั่งใช่ไหม แล้วเราก็หดขาตั้งกล้องให้ต่ำๆ แล้วก็จับนั่นเอานะจับนั่นเอา คือถ้ามือถือใส่ในไอ้ที่จับขาตั้งกล้องแล้วว่ามันจะเที่ยงกว่า มันจะไม่ค่อยสั่นเวลาซูมนะ นะครับ เวลาซูมเนี่ยนะครับ ภาพจะนิ่งจะจะดูดีกว่า นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องหาวิธีนะครับ เอฟ ซี นะครับ ต้องหาวิธี เพื่อให้ภาพและเสียงออกมาได้ดี นะครับ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเนาะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งแมงกะบี้ก็จะได้มีกำลังใจด้วยนะครับ การทำ คอนเทนต์น้องนุ่นตามลิเกเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ได้ยอดวิวที่เพิ่มขึ้นนะครับ ที่ เอฟ ซี ช่วยดูก็ทำให้ผมนะ่ะมีกำลังใจในการถ่ายคลิปในการไลฟ์สด นะครับ ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ช่วยกดติดตามทั้ง สี่ ช่องด้วยนะครับแมงกะบี้ฟิล์ม ตระกูลแมงฟิล์ม ผีเสื้อฟิล์ม แล้วก็แมงกะพรุนชาแนลทั้ง สี่ ช่องนี้นะครับ ที่จะติดตามน้องนุ่นเนตรชนก นะครับ ศรรักเพชรวิเชียรนะครับผม โอเคครับ เรารอดูนะนะครับ เรารอดูแมงกะบี้ไปถ่ายนีโน่ด้วยนะครับ พระเอกหน้าหล่อ นะครับผม เทพบุตรสุดที่รักนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วก็ไปแล้ว